ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คริส เอฟทีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อกับเจเรมี่ ชาเก้และเอเย่นต์ของเขาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในอนาคตอันใกล้นี้ เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งวัย 20 ปีของแรนส์กลายเป็นหนึ่งในชื่อหลักที่ทีมหงส์แดงนั้นต้องการเสริมตำแหน่งกองหลังตัวกลาง เนื่องจากสัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้กำลังจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล และยังไม่มีข้อตกลงในสัญญาฉบับใหม่ใดๆเกิดขึ้นอีกด้วย มีรายงานระบุว่าทีมงานแมวมองของสโมสรลิเวอร์พูลติดตามดูการพัฒนาการเล่นของชาเก้มาโดยตลอด และใกล้ชิดอย่างมาก และรู้ดีถึงศักยภาพของกองหลังรายนี้เป็นอย่างดีแล้ว และพิจารณาว่าเขาจะเข้ามาเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบสำหรับโกนาเต้ได้ในทันที หากเขาตัดสินใจออกจากสโมสรในที่สุด เรื่องการเงินไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลเมื่อพวกเขาพิจารณาแล้วว่าผู้เล่นรายนี้มีศักยภาพ และมีโปรไฟล์ตรงตามที่พวกเขาต้องการทั้งหมด ณ วันนี้ยังไม่มีความคืบหน้าหรือความชัดเจนใดๆเกิดขึ้น ลิเวอร์พูลยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไปสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ เกรก อีแวนจากเดียแอตเลติกรายงานว่าในฐานะกัปตันทีมชาติฮังการีอยู่แล้ว โดมินิก โซโบสไลดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เป็นตัวเต็งที่จะรับตำแหน่งกัปตันทีมของสโมสรลิเวอร์พูลในอนาคตอันใกล้นี้อย่างไม่ต้องสงสัย เนื่องจากโซโบสไลได้รับการประเมินเบื้องต้นจากสโมสรโดยเขามีบุคลิกในสนามในความเป็นผู้นำสูง ความสามารถรอบด้าน และความพร้อมที่จะลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ผู้คนภายในสโมสรและภายในทีมที่รวมไปถึงนักเตะในทีมต่างก็มองว่าโซโบสไลนั้นมีออร่าที่ทำให้เขาโดดเด่น และเข้ากันได้ดีกับบุคลิกที่แตกต่างในทีม ตัวอย่างเช่นเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนที่ถือได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของโมฮัมเหม็ดซาลาห์แม้ว่าเขาจะไม่พูดจาฉะฉานหรือเป็นที่รู้จักในวงกว้างเท่าเฟอร์กิล ฟาน ไดค์แต่เขาสามารถรับมือกับความกดดันและการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำได้เมื่อจำเป็น ณ ตอนนี้โซโบสไลกลายเป็นผู้เล่นที่มีความโดดเด่นขึ้นมาอย่างมาก โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้เขาแสดงให้เห็นเลยว่าเขามีความเป็นผู้นำมากแค่ไหน เมื่อถึงเวลาที่ทีมต้องการผู้นำสักคนในช่วงเวลานั้นๆ ทิโอสควายจากลิเวอร์พูลเอโครายงานว่าปีเตอร์ฮาวโมซี่อดีตนักเตะทีมชาติฮังการีแนะนำโดมินิกโซโบสไลรุ่นน้องในทีมชาติให้ย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลในทันที หากเขาได้รับข้อเสนอจากเรอัลมาดริดในอนาคตอันใกล้นี้ อดีตปีกซ้ายฮัลซิตี้เชื่อว่าโซโบสไลกำลังอยู่ในความสนใจของเรอัลมาดริดและเขาจะได้รับข้อเสนอที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมด้วยในอนาคตข้างหน้านี้อย่างไม่ต้องสงสัย ใครบ้างไม่อยากเล่นให้เรอัลมาดริดมันจะเป็นการก้าวไปอีกขั้น แต่ถ้าไม่มีข้อเสนอที่ดีพอผมคิดว่าไม่ควรพิจารณาและเล่นกับลิเวอร์พูลต่อไป แต่ถ้าหากเรอัลต้องการตัวเขาพวกเขาก็ควรรับข้อเสนอนั้น อย่างน้อยผมเองก็คงทำอย่างนั้น ไม่ใช่เพราะผลงานที่ย่ำแย่ของลิเวอร์พูลในเวลานี้ แต่เพราะมาดริดคือระดับสูงสุด นั่นคือจุดสูงสุดของการเล่นในอาชีพนี้ เธียรี่ อองรีตำนานกองหน้าพรีเมียร์ลีกออกมายกย่องอูโก เอกิติเก้กองหน้ารุ่นน้องในทีมชาติว่าเป็นนักเตะใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ทำผลงานได้น่าประทับใจที่สุดในฤดูกาลนี้ ผมเลือกเอกิติเก้เพราะในช่วงแรกเขาต้องพิสูจน์ตัวเองว่าดีพอสำหรับลิเวอร์พูลหรือไม่และเขาทำได้สำเร็จตอนนี้ที่ทีมกำลังฟอร์มสะดุดแต่เขาก็ยังทำผลงานได้ตามเป้าหมายเขาทำให้ผมเซอร์ไพรส์อยู่นะผมรู้ว่าเขาเป็นคนมีของแต่ไม่คิดว่าจะปรับตัวได้เร็วขนาดนี้แน่นอนว่าการปรับตัวมันจะง่ายถ้าทีมกำลังเล่นได้ดีแต่เขาก็ปรับตัวได้และพอโดนจับนั่งสำรองเขาก็ไม่บ่นเลยกลับมาลงเล่นก็ยังยิงได้อีกดังนั้นต้องให้เครดิตเขามากๆจริงๆ BBC Sport รายงานว่าทรอย ดีนี่อดีตกองหน้าชาวอังกฤษและทีมวัตฟอร์ดออกตัวแรงเลยว่าอูโก เอกิติเก้กองหน้าของทีมลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นกองหน้าอีกคนหนึ่งที่จะเข้ามาเขย่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนที่เออร์ลิงฮาแลนด์ทำตอนย้ายมาที่แมนซิตี้ถ้าจะให้พูดถึงกองหน้าที่ผมชอบมากที่สุดในตอนนี้ก็คงต้องเป็นเอกิติเก้ของลิเวอร์พูลเลยทีเดียว บอกตามตรงเลยนะเขาคือกองหน้าที่ถูกประเมินค่าต่ำที่สุดในพรีเมียร์ลีก2ประตูใน2เกมติดกันเด็กคนนี้ทำประตูได้อย่างชาญฉลาดเขาถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่70โดยอเล็กซานเดอร์ อีซักเขาคือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ เอกิติเก้จะเข้ามาแย่งตำแหน่งดาวซัลโวกับเออร์ลิงฮาแลนด์เพื่อทำประตูให้ได้มากที่สุดเด็กคนนี้สุดยอดมากเขาเป็นของจริงอีกคนหนึ่งที่จะมองไปที่ฟุตบอลโลกและคิดว่าเขาต้องติดทีมชาติเขาเล่นทางฝั่งซ้ายคู่กับคาเลียน เอ็มบัปเป้ให้กับทีมชาติฝรั่งเศสได้เลยทีเดียว ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ซอแววขาดผู้เล่นชุดหลักถึง8คนด้วยกันในการเปิดบ้านรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลในเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ โดยโทมัสแฟรงค์อาจจะต้องปวดหัวกับตัวเลือกที่มีไม่มากนักเพราะรายชื่อนักเตะที่เจ็บหรือไม่สามารถใช้งานได้มีถึง8คนด้วยกัน ทั้งโดมินิกโซลันกี้กลับมาเดือนมกราคมเจมส์เมดิสัน ACL พักยาวปาปมาตาซาแอฟคอนอูโดกี้เดสตินีแฮมสตริงเดยันคลูเซฟกี้เรียกความฟิตราดูดากูชินเข่าโกกิทาคาอิยังไม่มีกำหนดรวมถึงอีฟบิซูมาที่มีปัญหาเรื่องความประพฤติ เลาตาโร่ มาร์ติเนสดาวยิงกัปตันทีมอินเตอร์มิลานยังคงออกมาตัดพ้อถึงความไม่ยุติธรรมจากความพ่ายแพ้ที่มีต่อลิเวอร์พูลหลังทีมต้องเสียจุดโทษในจังหวะที่อเลสซานโดร บาสโตนีไปดึงเสื้อของเฟเรนเวียสในช่วงท้ายเกม หัวหอกชาวอาร์เจนไตน์เปิดใจบนเวทีขณะขึ้นรับรางวัลผลงานยอดเยี่ยมแห่งปีของเดอะกาเซตาสปอร์ตอวอร์ดโดยยืนยันว่าความพ่ายแพ้ดังกล่าวเกิดจากความผิดพลาดของผู้ตัดสินพวกเราผิดหวังครับแต่ไม่ได้โกรธแค้นเลาตาโร่กล่าวเพราะถ้าคุณต้องแพ้เพราะความผิดพลาดของกรรมการมันก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเราเสียใจที่ต้องโยนทุกอย่างทิ้งไปเพราะความไม่ยุติธรรมถ้าหากมีการแจกจุดโทษในทุกจังหวะที่มีการดึงกันนิดๆหน่อยๆเกมฟุตบอลคงเล่นกันไม่ได้แน่ๆแม้จะยังเจ็บปวดแต่ดาวยิงงูใหญ่ก็มองไปข้างหน้าความพ่ายแพ้แม้มันจะเจ็บปวดมากแต่มันทำให้เราเติบโตขึ้นผมมักจะโกรธจัดเวลาที่แพ้แต่เราก็ต้องยอมรับในฝีมือของคู่แข่งด้วย อย่างไรก็ตามเราได้เริ่มต้นกันใหม่แล้วผลการแข่งขันบางนัดอาจจะยังไม่เป็นใจแต่มันต้องใช้เวลา ลิเวอร์พูลกับติอาโก ซินวาจริงดิ ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ เกิดกระแสเชื่อมโยงเตียโก ซินวากองหลังมากประสบการณ์ชาวบราซิเลียนกับทางลิเวอร์พูลในตลาดมกราคม 2026 เป็นยังไงลองดูกัน นักฟุตบอลบางคนท้าทายทฤษฎีที่ว่าอายุเป็นอุปสรรคต่อการเล่นระดับสูง เตียโก้ก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงมาอยู่กับเชลซีในปี 2020 ตอนอายุ 36 ปี ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมเพราะเขาพาทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกในปี 2021 แข้งเก๋าออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อปีที่แล้วเพื่อกลับไปรีโอเดจาเนโรเพื่อเล่นให้กับฟูมิเนนเซ่แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะเคยพูดถึงความปรารถนาที่จะแขวนสตั๊ดกับสโมสรที่เขาเติบโตมา แต่รายงานในบราซิลระบุว่าอดีตกองหลังทีมเซลาเซาได้กล่าวอำลาเพื่อนร่วมทีมฟูมิเนนเซ่แล้ว เตรียมจะย้ายทีมในเร็วๆนี้ เรื่องนี้ทำให้สโมสรในพรีเมียร์ลีกและสโมสรอื่นๆในยุโรปต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด สัญญาของกองหลังจอมเก๋าจะหมดลงมิถุนายน 2026 แต่หลังจากที่ทีมของเขาตกรอบโกปาโดบราซิล ก็มีข่าวลือว่าเขาอาจจะย้ายทีมในเดือนมกราคม เจ้าตัวแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนที่จะเล่นในฟุตบอลโลกปีหน้า และตอนนี้จึงมีข่าวลือว่าเขาจะไม่เลิกเล่น แต่จะมองหาโอกาสกลับไปเล่นในยุโรปเพื่ออยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวในลอนดอนมากขึ้น ในวัย 41 ปี เรื่องดังกล่าวไม่เกินจริงเมื่อเตียโก ริเบโลผู้สื่อข่าวอาวุโสของทรานเฟอร์มาร์เก็ตแห่งภูมิภาคอเมริกาใต้บอกว่าเป็นไปได้เรื่องปราการหลังเก๋าคืนทีมในยุโรป เขาติดตามเส้นทางอาชีพของซินวาอย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่ปี 2010 และได้สัมภาษณ์เจ้าตัวหลายครั้ง เขาได้นำเสนอเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับช่วงเวลาของซินวาในรีโอว่า แม้จะใกล้ถึงจุดสิ้นสุดอาชีพการค้าแข้งแล้วในวัย 41 ปี ตีอาโกยังคงสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ผู้สื่อข่าววงในอ้าง ในแมตช์อำลาของเขากับฟูมิเนนเซ่กองหลังระดับตำนานของบราซิลรายนี้ ได้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและหยุดยั้งรายานดาวรุ่งคนใหม่ของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าตารางการแข่งขันของบราซิลจะโหดมากโดยฟูมิเนนเซ่ลงเล่นถึง 79 นัดในปี 2025 กองหลังรายนี้ก็ยังคงรักษาสภาพร่างกายที่ดีได้ตลอดทั้งปี ซินวาสามารถเล่นได้กับทุกค่ายที่เขาต้องการ เรากำลังพูดถึงผู้เล่นที่คู่ควรอยู่ในทำเนียบผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาล นอกจากจะมีสภาพร่างกายที่ดีแล้ว ซินวายังสามารถชดเชยความยากลำบากที่เกิดจากอายุด้วยสติปัญญาที่ยอดเยี่ยม คำชมเช่นนี้อาจทำให้สโมสรชั้นนำของยุโรปบางแห่งเสนอโอกาสให้เตียโก้ลงเล่นอีกครั้ง แบบมีฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้าย การอำลาของเขา ซินวาจะมีอายุครบ 42 ปีในเดือนกันยายนหรือ 3 เดือนหลังจากเวิลด์คัพเปิดฉาก เขาจะสามารถติดทีมชาติได้จริงหรือไม่ ราเบโลมองว่าท้าทายแต่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเป็นไปได้ ผมอยากเห็นซินวาเล่นฟุตบอลโลกอีกสักครั้ง ไม่ใช่ในฐานะตัวจริง ผมคิดว่าบราซิลมีตัวเลือกที่ดีกว่าอย่างมากินยอส กาเบรียล มากันเยส และเอแดร์ มิลิเตา แต่ผมไม่คิดว่าเฮดโค้ชคาร์โล อันเชลติจะเลือกซินวาไปเล่นฟุตบอลโลกอีกครั้ง แม้ว่าโค้ชชาวอิตาลีจะชื่นชมเขามากก็ตาม ด้วยเหตุนี้เว็บไซต์ทรานเฟอร์มาร์เก็ตจึงได้คัดเลือก 5 สโมสรในยุโรปที่อาจเซ็นสัญญากับนักเตะชาวบราซิลในเดือนมกราคมนี้ เอซีมิลาน เชลซี ฟูแล่ม เวสต์แฮม ลิเวอร์พูล หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ